สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ ตื่นแต่เช้านะครับ มา ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่ ลำห้วย แถวบ้านผมนะครับ ชื่อลำห้วยว่าชื่อว่า ห้วยขอนแก่นนะครับ ก็ น้ำขึ้นสูงมากนะครับ ก็สวนผมก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่น้ำขังนะครับ น้ำท่วม ก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะมาตกปลานะครับพอดีคุณน้าทำอ่าเขาเรียกว่าอีซ้อนนะครับ หรือว่าที่ช้อนปลานะครับ โอเคเดี๋ยว ก็มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกปล่อยๆนะครับ ก็มาชมบรรยากาศวันนี้นะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับอ่า ที่ช้อนปลาก็ดัดแปลงเอานะครับ คุณน้าดัดแปลงให้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็หมายก็ตรงนี้แหละครับ <laughs> ไม่มีตรงไหนที่จะ ตรงได้แล้วนะครับ โอ้กดลงไปน้อยเดียวครับ คาดเลย เนี่ย
หาเพิ่งฟัง ควรกดดันดีกว่า
นะกว้าง
มาเลยต้น
แก่ ตอนเอาไว้อย่างเงี้ย เอา เอาก่อนนะ เป็นที่ของเลย แล้วใส่ต้มไหนต้มมีกั้ง
หางมันไม่
ร้อง
แค่หยิบฟองข้างในนะฟองน้อยๆน่ะ ไปใกล้ฟัง ไปทางนี้ ไปไหนมาอีก อืม เนี่ย
โอ้รถไปไหนเนาะ
โอเคครับ มันด่างด่างมันจะข้าม
เออ เอาไปนี่
มีไหมอยู่ดิ
ไม่เนี่ย บัวไปโดนตอดโดนอย่างบัวพลาด
เขานี่สนุกสนานหลายอย่างคาดนี้ก็ไม่ได้สนใจแต่ คาดคาดเลยปั๊บ อย่างนี้ ตัดลง
ตอดขาดตรงนี้
ตัดลงช่วงของนี้ ติดใจ แล้ว ก็เรือ วันละสอง
โอ้เฮ็ดติเฮ็ดเป็นม้วนไว้
ข้างในอย่าง
ม้วนไหนมันจะลาย
ก็อยู่นะ มีเกลือต้มเข้าก็ละ อยู่ในเกลือเข้าก็ได้ มีแค่เล็กน้อยแค่ในเกลือนี้ เสร็จแล้วมันไม่ แนวที่ไหนเนาะ
ลองก่อนลองก่อน
ให้ให้ทางนี้
โอเคครับก็วันนี้ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ก็จะมา ตรงปลาอีกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดใดก็ ตรงรอบเช้าๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตรงรอบเช้าอ้าวไม่เห็น นี่ครับ ตรงรอบเช้าก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว รอดู รอบนี้นะครับจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผม ทานข้าวอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ลูกปลาเขาด้วยครับ ได้ลูกปลาเขาเสยเลยอะ ลูกปลาเขา ตัวน้อยๆจะว่าลูกปลาเขา
เออ
พอไปเก่งเลย
ไปทอดกินสวยก็ โอ้มันทาดีเลยนะวักวักวัก
อู้ เนี่ย
เดี๋ยวก็รอดเลยนะซากับกันน่ะโอ้ยโอ้ย
รอด สิรอดได้เด็ก
โอ้ย
เห็นว่าอุปกรณ์ตักอะ
โอ้ตักชื่อเรียกว่าพับพับพับปะโท
เฮ้ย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 อย่าโดด
อืมอืม แล้วนี่สิมาหมอสิมาตรงนี้ตี
มาตรงนี้ เป่งไว้ <laughs> ว่ากันนะเดี๋ยวโตขึ้นจากสมอง
โอ้ยอยากได้ตุ่มกันบ่
เออถูกถูกถูกบาทถูกบาทเป็นซีได้ไหม ปวดอ่ะ ต้อง ให้เต็มคุกก็ได้ก่อนนะ
สิ่งแน่
ปลาเข็ง
สิ่งแน่
มาแล้วตัวใหญ่ๆ แนววะ ไม่ตัด
โอ้ยเหนียวตักอะไร อันมันบ่มี บนหันนะกันยังบ่เอามาตัก
โอ๊ย
อืม
โอ๊ยโอ๊ย
อืม แต่มันตก
โอ๊ย
น่ะน่ะน่ะ
โอ๊ย
ระวังมันโดดหนี
มันจะเกี่ยวกันเป็นอย่างวะเนี่ย
เกาะกับข้าหันมันเงียกมันขนาดข้างๆน่ะ
มีฝีมือนะ
บ่ขี้สี ว่าสิได้
โอ้นึกว่าป่า เห็นไง โอเคครับก็ คลิปคลิปนี้นะครับก็มา ตรงปลานะครับที่ ลำห้วยขอนแก่นนะครับลำห้วยที่อยู่ติดติดบ้านนะครับแล้วก็ เดี๋ยว ก็ อีกสักพักก็จะ ขึ้นแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ หาอยู่ที่บ้านในสวนหลังบ้านนะครับก็ มีลำห้วยนะครับแล้วก็สวนหลังบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับว่า เป็นสภาพยังไงนะครับคลิปคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นคลิปหาปลานะครับในช่วงเวลาน้ำหลากนะครับก็โอเคครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปและหนังขายยาให้มาโดยตลอดนะครับก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ จะเป็นคลิปอะไรมาติดตามชมนะครับผม เดี๋ยวจะพาไป ดูสภาพสวนนะครับ หลังน้ำก็ยังไม่ลด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดลงนิดหน่อยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว จะพาไปดูอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้ ประมาณนึงนะครับ ได้ทั้งปลา ซิวปลาสร้อยปลาขาวปลาหลด ปลา เขาน้อยนะครับ หรือว่าปลา ใช่ปลาเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นปลาตอง ลายจุดนะครับ แต่ที่แน่ อาจจะเป็นปลาเขานะครับปลาเขาเล็กนะครับลูกปลาเขา นะครับ วันนี้ได้เยอะเลย เดี๋ยวไป ทำกินนะครับ ไม่ทำให้เห็นนะครับเออไม่ได้ทำให้เห็นนะครับ เพราะว่า ยังไม่พร้อมที่จะทำนะครับ เดี๋ยวคลิปทำกินเดี๋ยว ต้องรออีกสักพักนะครับ รอให้เป็นหน้ารอ รอให้เป็นหน้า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 หนาวก่อนนะครับ ก็ทำสวน ไปด้วยนะครับ ก็โอเค ครับก็โชว์ผลงานนะครับ ผลงานวันนี้ เยอะๆเลย ครับก็พาเข้ามาดูบรรยากาศในสวนนะครับ ก็น้ำก็ได้ลดลงบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป ดูว่าของที่ผม อ่านั่นไว้ จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ว้าว อ่ายังอยู่นะครับ โอ้โห งานนี้ โอ้ย มาละเริ่มเหี่ยวเหี่ยวแล้วครับ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ แช่น้ำหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มเหี่ยวแล้ว นี่ครับเป็นมะระขี้นกนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ มีหลายลูกเลย ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะรอด หรือเปล่านะครับ ของที่ปลูกไว้ก็ไม่รู้จะ รอดหรือเปล่า นะครับผม เดี๋ยวน้ำแห้งก็คงจะได้ สูบน้ำมาล้างมาอะไรนะครับ ที่แน่เก็บมะระก่อนนะครับ ครับ โอ้เหี่ยวก็มีนะครับ เก็บไปให้คุณแม่ดีกว่าครับ โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มาก โอ้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมาละ กลัว กลัวรากจะเปื่อยนะครับ กลัวเขาจะตายนะครับ โอ้ย มะเขือก็กำลังจะได้กินกำลัง จะงามเลยนะครับมะเขือ ก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่ก็เป็นวันที่สองนะครับที่แช่ น้ำนะครับ วันที่สองแล้ว ดูเก็บมาละ โอ้โหของทุกอย่างครับกำลังจะได้กินนะครับของผม ก็มาโดนน้ำท่วมนะครับนี่ต้นมะระนี่ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะ ตายหรือเปล่านะครับ แช่น้ำหลายวันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับผมที่แช่น้ำ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือลูกเล็กๆอ๋อนี่ลูกนึง นี่ครับ ลูกกำลังกินเลยครับ นี่ครับกำลังจะโตก็มี ลูกมะระนะครับกำลังจะโต คิดว่าถ้าวันนี้น้ำลดก็ มะระก็คงจะมีสิทธิ์รอดนะครับต้นมะระ ก็มะเขือ ส่วนมะเขือ ก็เหมือนกันนะครับถ้าวันนี้ น้ำลดนะครับก็มีสิทธิ์รอดเหมือนกันนะครับผักทุกชนิดนะครับมีสิทธิ์รอดเหมือนกันนะครับก็รอดูน้ำนะครับ น้ำนี่ครับ โอ้ ลำห้วยก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ ดูของก่อน ดูต้นขนุนก่อนครับไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า โอ้ปลา โอ้ไม้อันนี้แสดงว่าน้ำแรงครับตรงนี้ อาจจะมีอะไรมานะดีที่เอาไอ้นี่ปักไว้นะครับ เอาไม้ปักไว้ โชคดีนะครับ โอเค ก็ยังน่าจะรอดนะครับ ถ้าแช่ไม่ถึงสามวันนะครับแล้วก็อะโวคาโดก็น่าจะรอดนะครับถ้าฝนไม่ตกอีกนะครับ อันนี้มิดเลย นู่นอีกแล้วก็จะเป็นต้น อะไรบ้างเนาะ จะเป็นต้น อ่าลิ้นฟ้านะครับ นี่อะโวคาโดก็น่าจะรอดนะครับน่าจะรอดอยู่ ต้นอะโวคาโดแล้วก็นู่นอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับแล้วก็จะไปเก็บมะระ ขี้นกอีกพันหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้ในสวนนี้นะครับ อันนี้ก็กินได้นะ น่าจะกินได้ก็ปล่อยให้มันใหญ่ดีกว่า ปล่อยให้ลูกโต หมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้อะโวคาโดยังไม่ขึ้นนะครับขาขานี้น่าจะรอดนะครับแต่ว่าถ้านานกว่านี้คงจะไม่รอดนี่อะโวคาโดครับตรงนี้ก็น่าจะรอด ก็เดี๋ยวจะมาดูไอ้นี่ทีหลังนะครับต้นโสรสนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพิ่งปลูกใหม่นะครับ มาชมสวนน้ำท่วมนะครับ นี่ก็เป็นมะระอีกพันหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกมะระขี้นกบ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับก็ ผมน่าจะได้ไป ทำปลานะครับที่ผม ไป ส่งมานะครับหรือว่าไป ยกมานะครับไปหามานะครับ เดี๋ยว